ทุกพระองค์ กราบคารวะคุณงามความดีของพ่อครูสมณะพระอริยเจ้าและท่านที่บำเพ็ญคุณงามความดีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน กราบคารวะคุณงามความดีท่านอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนที่เคารพยิ่งค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องนักศึกษาสถาบันวิชชารามทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการรับส่งการบ้านของนักศึกษาสถาบันวิชชารามทุกหลักสูตรนะคะ วันนี้ตรงกับวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 ค่ะ เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของในหลวงรัชกาลที่ 10 นะคะ วันนี้ครบ 71 พรรษานะคะ กิจกรรมของที่สวนป่านาบุญ 9 นะคะ ก็มีการถวายพระพรในช่วงเช้า แล้วก็ไป มีโรงบุญ แบ่งปันอาหารนะคะ อาหารสุก มีอาหาร มีเครื่องดื่มนะคะสำหรับพี่น้องที่ ผ่านไปมาหน้าศูนย์นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็กลับมาแล้วก็พวกเราจะได้มา ส่งการบ้านมารับการบ้านกันนะคะ ดิฉันดร.นิดหน่อย นิตยาพรน้อมพรฟ้าค่ะ รองวิชาธิการบดีสถาบันวิชชารามค่ะ ยินดีที่ได้มาร่วมรับการบ้านในวันนี้ วันนี้มีพี่โสภาผ่องทางธรรมจากทางใต้ค่ะ เชิญพี่โสภาค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนที่เคารพอย่างยิ่งค่ะ คารวะครูรู้ค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ โสภานะคะของทางธรรมค่ะจากสวนป่านาบุญ2อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะก็วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ได้มา รับฟังพี่น้องส่งการบ้านกันค่ะ ตอนนี้สภาพอากาศกำลังดีเลยค่ะทางใต้ ค่ะ น่าจะมีพี่น้องที่ กำลังแจกโรงทานหรือบำเพ็ญอยู่อาจจะเปิดกล้องมาบ้างก็ได้ค่ะเห็นทางใต้ก็มีนะคะที่ทะเลธรรมอะค่ะ เห็นอยู่ค่ะ
ค่ะ เห็นทางอีสานก็มีไปที่อุทยานบุญนิยมกันนะคะ แล้วก็ที่ต่างๆก็ วันนี้เป็นโอกาสดีนะคะ อาจจะทำกิจกรรมเสร็จไปแล้วก็ได้ เอาภาพมาส่งก็ได้นะคะ เอาภาพมาแล้วเราก็จะได้บอกเล่าเรื่องราวที่พวกเราไปบำเพ็ญในแต่ละพื้นที่นะคะ ค่ะ พี่โสภาคะ นักศึกษาเราพวทจิตตานะคะ ไม่ได้พบกับท่านนานเลยนะคะ ค่ะ วันนี้เราท่านพร้อมส่งการบ้านท่านแรกค่ะ ค่ะ เชิญนาตาค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนที่เคารพอย่างสูงค่ะ กราบคารวะครูทุกท่าน เจริญธรรม พี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อจิตราพรหมโคตร ชื่อเล่นชื่อว่าตาจากลพบุรีนะคะชื่อทางธรรมว่ามั่นแก่นพุทธ อายุ64ปีค่ะ สังกัดสวนป่านาบุญสารตอนขณะนี้อยู่ที่บ้านจังหวัดลพบุรีนะคะ ก็วันนี้จะมาส่งการบ้าน ในเรื่องของ อยากบรรลุธรรมเร็วนะคะ <laughs> ก็ตั้งชื่อหัวข้อกันนะคะ ซึ่งอาจารย์ก็ได้ฟังอาจารย์หมอเขียวในเรื่องของความอยากนะคะ ที่จริงท่านบอกว่าเลิกอยากซะก็หมดเรื่องโอ้แต่ ไอ้พูดแล้วมันมีเป็นภาษานะคะแต่ตัวเองนะคะ มันเลิกยากมากเลยล่ะค่ะเมื่อก่อนนี้ก็ไม่เข้าใจนะคะซึ่งก็ บอกก็เวลาอาจารย์พูดนะคะเราก็จะบอกอาจารย์คะ หนูก็อยาก เลิกอยากค่ะแต่มันเลิกไม่ได้เลยมันเป็นอะไรที่ มันเป็นอะไรที่ยากจริงๆนะคะเมื่อก่อนนี้ก็ไม่ได้รู้นะคะว่าการที่เลิกอยากเนี่ยมันเมื่อก่อนก็เฉยๆนะคะอาจารย์มีสภาวะเมื่อก่อนเนี่ยคือฟังธรรมอาจารย์ฟังธรรมครูนะคะมัน ก็มีเหมือนว่าเราได้ฟังนะคะแต่เรายังไม่ได้เอาไปทำเวลาทำเนี่ยมันทำยากจริงๆเพราะไอ้ตัวอยากเนี่ยนะคะในขณะที่เรามีอยากเนี่ยมันมีกิเลสที่อาจารย์บอกว่า มันจับตัวกิเลสยาก จริงๆเลยค่ะก็เหมือนอย่างที่ตัวเอง อาจารย์บอกว่าถ้าอยู่ที่บ้านหรืออยู่ มาสนทนาต่างหากอยู่เรื่อยๆเนี่ยมันไม่มีผัสสะที่จริงอ่ะมันจะไม่เกิด เราจะไม่สามารถล้างกิเลสได้จริงๆเพราะว่า ตอนนั้นอาตาไปสวนสามนะคะ ไปได้บำเพ็ญเนี่ยมันมีตัวกิเลสซึ่งตอนแรกนะคะเราก็ไม่รู้หรอกว่า มันเกิดกิเลสนะคะเพราะว่า มันจับตัวไม่ได้จริงค่ะคือเรารู้แหละว่าอย่างเช่น ตอนไปนะคะตั้งใจนะคะตัวเองก็ตั้งใจว่าจะไป ปฏิบัติธรรมฐานไหนก็ได้ทั่วไปแต่ว่าพอดี ท่าน ผู้รับใช้นะท่านก็บอกว่าตาไปทะเบียนเถอะเพราะว่าตัวเองมีประสบการณ์เนาะก็มีผู้คบคุ้นที่มาภาวนาใหม่เนี่ย ให้อยู่ฐานนั้นแล้วทีนี้ไปปุ๊บเราก็ตั้งใจเลยโอ้ไม่ต้องไปรับผิดชอบอะไรเนาะดีเลยไปทั่วไปกิเลสมันไม่รู้นะคะว่ามันชอบอิสระแต่อิสระของกิเลสนะคือมันไปตามได้ดั่งใจของเรา ทีนี้เขาให้มาอยู่ทะเบียนปุ๊บ ก็ไม่รู้แล้วค่ะว่ามันทุกข์เพราะถูกขัดใจนะคะคุณรู้คะ มันก็ไม่รู้อีกแหละเราก็ ก็ไปมันก็มีกิเลสตัวอื่นขึ้นมาไปพาน พัดลมมั่งอะไรมั่งมันดูไม่ออกเลยค่ะจนกระทั่งวันที่สองนะคะ เราก็บอกว่าเราก็มาเจอดีนะคะว่าไม่ไปเพ่งโทษผู้คบคุ้น ที่ท่านอยู่ประจำนะคะดีนะคะว่าคือจิตเราไม่มีตัวนั้นบอกอ๋อ คือท่านเป็นภูมิแพ้นะคะเปิดพัดลมก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้มันก็มีตัวซ้อนมาซึ่งเราก็ไม่รู้เลยว่ากิเลสมันถ้าเราไม่ได้ล้างตัวแรกว่า อยากอิสระเนี่ยมีตัวอยากอิสระทำทั่วไปได้ดังใจแล้วมันไม่รู้แล้วค่ะแต่มาเจอมาเข้า วันแรกที่เกิดเข้าฐานปุ๊บ ก็ดีว่าไม่ไปเพ่งโทษท่านว่าท่านเป็นภูมิแพ้เนาะ ไม่เปิดก็ไม่เปิดพัดลมเนี่ยมันก็ ไปโทษเหมือนคุณรู้บอกนะคะว่า พัดลมไม่ใช่โจทย์แต่ตัวใจของเราต่างหากที่เราจับไม่ได้นะคะวันที่สองอาตาอยากกลับบ้านมากเลยก็ยังไม่รู้นะคะกลับบ้านเอ๊ะทำไมถึงอยากกลับ จนมาวันที่สามนะคะคุณรู้คะ รู้ตัวเองแล้วว่า ตัวเองอ่ะอยากกลับบ้านแล้วก็ถามตัวเองว่า เฮ้ยที่อยากกลับบ้านเนี่ยเพราะดีใจจะได้กลับบ้านหรือเปล่าแต่ตรวจพบว่าไม่ใช่ มันมีความจิตเบิกบานว่าพอดีว่า เราเห็นกิเลสนะคะอ๋อ ถึงบอกอาจารย์บอกว่าถ้าเราไม่ ไปเจอภาษานะมันจะไม่เห็นกิเลสจริงๆกิเลสมันได้ดั่งใจตั้งแต่ไปอิสระที่มาได้เนี่ยคือมาคุยกับครูรุชุนนะคะมาทบทวนอีกทีนึงว่ามันตัวไหนตัวไหน ก็เลยมาดูว่ากิเลสนะมันจะหลอกให้หลงทางจริงๆมันจะหลอกให้เราไปทางนู้นแต่ที่จริงตัวอยากตัวแรกนี่ถ้าเราไม่ล้างมันก็เตลิดไปเลยค่ะเช่นอยากว่าอยากได้ไป อะไรนะไปฐานทั่วไปอย่างอิสระที่ไหนได้ถ้าเราไปอยู่ฐานไหน ค่ะค่ะดีค่ะดีค่ะเพราะบ้านเขามีภาษามาพอดีเลย เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวขอโอกาสนิดนึงนะแป๊บนึงค่ะ ตอนนี้แหละค่ะ
แกรู้
ค่ะค่ะอ๋อ บ้านยีโนค่ะบ้านยีโน อันนี้รายงานสถานการณ์ความเป็นจริงนะคะไม่ได้โกรธแต่ว่าพ่อบ้านเนี่ยตอนนี้นะคะ อาตาล้างกิเลสได้เรื่อยๆค่ะตอนนี้พ่อบ้านเขาก็ เราดีขึ้นเรื่อยค่ะพ่อบ้านก็โอ้โหสบายมากค่ะตอนนี้เขาเป็นตัวช่วยนะคะช่วยอาตานะคะก็ขอบคุณท่านนะค่ะก็พอดีนะคะ ที่ได้เราได้ไปเนี่ยคืออย่างสมมุติว่าที่บอกว่ากิเลสนะอาจารย์บอกมันอ่านยากจริงๆค่ะ มันเราไม่เห็นตั้งแต่แรกเนี่ยมันจะต่อที่คำว่าอยากตัวแรกใช่ไหมคะเราไม่รู้น่ะก็นี่ค่ะก็เลยวันนี้ก็เลยมาส่งการบ้านว่าคุณรู้คะกิเลสเนี่ย มันเยอะมากค่ะของอาตาเนี่ยเยอะตอนแรกเราก็คิดว่ามันไม่เห็นนะคะตอนแรกว่าอุ้ยเราไม่เห็นมีอะไรเรามีความสุขจังเลยโชคดีโชคดีเพราะเราไม่ได้เจอภาษาอะไรเลยแต่ที่ไหนได้คะตอนนี้มันมาเห็นปุ๊บมันเยอะมากค่ะคุณรู้คะ โอ้โหมีทั้งอุปกิเลส16ของอาตามีทั้งตัวเลยค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะก็ให้กำลังใจตัวเองว่าอ๋อตอนนี้ เราอยากบรรลุธรรมเร็ว ซึ่งอาจารย์ท่านก็ได้พูดทุกวันฟังทุกวันก็ไม่เก็ตสักที อย่าใจร้อน มันมีหลายตัวค่ะเลยวันนี้อาตาก็มาเล่าสภาวะความจริงว่าการที่เราอยากบรรลุธรรมเร็วเนี่ยและอาจารย์บอกใจร้อนนะคะ อาตาก็ พอมารู้ตัวนิดๆหน่อยๆก็พยายามแล้วมันจะมี กิเลสนะมันไม่ได้มีตัวเดียวนะคะตัวอยากใหญ่ๆมันจะมีตัวน้อยๆน้อยๆอย่างทั้งขี้เกียจทั้งอะไรนะคะก็อาตาก็กำลังตอนนี้นะคะก็กำลังภาคเพียรปฏิบัติก็มารายงานว่าตัวเองอยากบรรลุธรรมเร็วแล้วก็ใจร้อนนะคะตอนนี้ก็ไม่ตั้งศีลนะคะแต่ก็จะเอาผัสสะปัจจุบันที่อาจารย์ท่านได้สอนว่าถ้าเจอปุ๊บ เราก็ล้างปั๊บ ก็ตอนนี้ค่ะก็มารายงานท่านนี้นะคะ ค่ะขอให้คุณรู้ให้สัมมาทิฏฐิด้วยนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะอนุโมทนาอาตานะคะอาจิตตาเนี่ยภาคเพียรลดมาได้เป็นลำดับลำดับอยู่ค่ะ คำว่าบรรลุธรรมเร็วบรรลุธรรมเนี่ยต้องทำยังไงอะคะ บรรลุธรรมก็คือล้างกิเลสไปทีละตัวนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ล้างทีละตัวทีละตัวไปจนหมดทุกตัวก็เรียกว่าบรรลุธรรม เพราะฉะนั้นน่ะตอนนี้อาตาก็กำลังอยู่ในเส้นทางของการที่จะไปสู่การบรรลุธรรมอยู่แล้ว เพียงแค่ตรงที่บอกว่า มันอยากได้เร็วๆ ตรงนั้นน่ะที่ต้องหยุดอยากได้เร็วๆใช่ไหมคะ แต่ในเส้นทางที่ทำอยู่นี่ก็ภาคเพียรอยู่แล้ว เพราะมันกระโดดข้ามไปไม่ได้เพราะว่ามันมีเท่าไหร่นี่ต้องล้างทุกตัวก่อนแล้วจะได้บรรลุธรรมนะคะ อาตาทำตามลำดับไปนี่แหละ มันได้แน่ๆเลยบรรลุธรรม ไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้าก็ชาติอื่นๆสืบไปข้างหน้านั่นแหละนะคะแต่ว่าเราทำไปเท่าที่เราจะทำได้ตอนนี้บอกว่าเห็นมันเยอะเห็นเยอะล้างทีละเยอะก็ไม่ได้อีก ก็ต้องล้างไปทีละเรื่องทีละเรื่องนั่นแหละตอนนี้อาตาบอกว่าอาตาไม่ได้ตั้งศีล ไม่ได้ตั้งศีลแต่ว่าเจอผัสสะก็ล้างไปเลยจริงๆนี่แหละก็คือศีลที่ตั้งว่าจะละเว้นสิ่งที่ไม่ดีใช่ไหมถ้าเจอทุกข์ก็จะล้างทุกข์นั่นก็เป็นศีลของเรานี่แหละค่ะศีลคือการปฏิบัติเนาะการปฏิบัติละเว้นสิ่งที่เป็นโทษภัยผลเสียกับเรา ตอนนี้เนี่ยก็ เจอก็ไปตามลำดับนี้แต่ว่าถ้าเรายังช่วยตัวเองไม่ได้หมายถึงว่าคิดเองมันไม่จบมันยังไม่ได้ก็ทำแบบที่อาตาทำตอนนี้คือเข้าหาสัตบุรุษหมู่มิตรดีให้ช่วยคิดบางทีเราคิดคนเดียวเรายังจับไม่ถูกตัวเลยว่าเราอยากอะไรใช่ไหมคะ ถ้าถามว่าเนี่ยขนาดเพื่อนถามว่าเราอยากอะไรเราตอบไม่ได้เพื่อนยังต้องค่อยๆซักถามเราว่าจริงๆอ่ะมันติดอะไรอยู่อะไรที่เป็นความอยากที่แท้จริงเพราะว่าพอ พอมันอยากตัวนี้มันก็ไม่ได้มันก็ขัดใจไม่ได้ดังใจมันก็ไปมีตัวใหม่มันก็พานไปเกิดตัวใหม่เรื่อยๆถ้าไม่ได้ล้างอ่ะไม่ได้ล้างมันก็พอกไปได้แล้วก็ยังไปเจอตัวใหม่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแต่ทีนี้ตอนล้างเนี่ยมันก็ต้องชัด ชัดว่าติดอะไรมันถึง จะหยุดอยากได้ ตอนนี้เนี่ยถ้าพิจารณาแบบนี้อ่ะรู้ความจริงตามความเป็นจริงนั่นแหละอัตตาได้แน่นอนเลยบรรลุธรรม ถ้าล้างไอ้ตัวที่อัตตาเจอบอกว่ามันเยอะๆเนี่ย ล้างให้หมดทุกตัวนี่เรียกว่าบรรลุธรรมแล้ว
อืมค่ะ
เป้าหมายนี่ไปให้ถึงแต่ว่าถึงเมื่อไหร่ก็ได้ไงคะถ้าถึงเมื่อไหร่ก็ได้ใจเราก็ไม่ทุกข์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถึงก็ได้ไม่ถึงก็ได้ในชาตินี้ยังมีเวลาชาติหน้าชาติอื่นๆสืบไปแล้วก็ทำต่อไป อ่ะอาตาคิดแบบนี้อยู่ไหมคะคิดแบบนี้อยู่ไหมจะบรรลุธรรมให้หมดในชาตินี้เลยเหรอคะจะล้างทุกตัวให้หมดในชาตินี้เหรอคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋ออ๋ออ๋อไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ค่ะก็จะค่อยๆตามฐานตัวเองนะคะเพราะว่า
ตามฐาน
คือ ทำฐานตัวเองเพราะว่าสิ่งที่อาจารย์ได้พิจารณามาตลอดตลอดนะคะว่ามันได้ไปตามลำดับจริงๆค่ะอย่างเนี้ยพ่อบ้านเนี่ย ท่านก็ดีขึ้นมากเลยคืออาตาดีดีนะคะคือไม่ไปจู้จี้อะไรกับท่านอ่ะ ท่านก็พร้อมที่จะ คือเหมือนว่าพร้อมที่จะสแปร์เราเลยนะคะไม่ใช่สแปร์ได้ที่ คือเรา
สนับสนุนสนับสนุนนะสนับสนุน ค่ะก็ดี ก็ดีนี่แหละเราก็ได้เห็นผลของการที่ปฏิบัติได้มันก็ได้นะมันได้ความผาสุกที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทั้งตัวเราเองแล้วก็คนรอบข้าง ตัวนี้เราก็เห็นผลแล้วก็มีกำลังใจในการที่จะทำตัวต่อๆไป
ค่ะและตอนนี้
ซึ่ง
เขาขออนุญาตค่ะและตอนนี้นะคะพ่อบ้านเนี่ย11 ปีท่านไม่เคยกินน้ำยานางเลย ตอนนี้ท่านมากินน้ำยานาง เราก็โอ้ เฮ้ยเราก็ปฏิบัติธรรมพอได้พอประมาณ
ท่านก็ช่วยปลูกพืชให้มาทำคั้นน้ำยะนางจำหน่ายอยู่นี่คะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ทำอยู่
นั่นแหละกุ ศลที่ท่านทำท่านก็กุศลส่งผลละทำให้ท่าน ไม่ปิดกั้นแล้วทำให้ท่านได้ประโยชน์จากน้ำยะนางเนาะ ก็ดี
ใช่ค่ะ
ค่ะก็ดีก็อนุโมทนากับท่าน ส่วนเนี่ยยินดีว่าท่านกินน้ำยะนางแล้ว วันหนึ่ง ถ้าท่านไม่กินแล้วจะทุกข์ไหมคะ
อ๋อไม่ทุกข์ค่ะเพราะรู้ว่าท่านก็ป่วยของท่านเองแต่ไม่ค่ะตอนนี้รู้ว่ากินก็ได้ไม่กินก็ได้คือประมาณนี้นะคะว่า
ไม่ได้อยากใช่ไหมไม่ได้อยากนะคะ
ค่ะ ไม่แต่ว่า
เห็นดีก็อนุโมทนากับท่านเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านกินก็ได้ไม่กินก็ได้นั่นแหละใจเราก็เป็นสุขแล้วท่านทำดีเราก็อนุโมทนาก็ยินดีกับท่านแต่ถ้าท่านไม่ทำเราก็ไม่ทุกข์ใจ
ค่ะ
ตรงนี้น่ะก็ได้แล้วไงข้อหนึ่งนี่ก็ได้แล้วนะเนี่ยเส้นทางสู่การบรรลุธรรมเก็บไปทีละเรื่องละเรื่องนี่แหละ
ค่ะทีละเรื่องค่ะ
ยินดีกับสิ่งที่เราทำได้แล้วก็สิ่งที่ทำไม่ได้ก็ภาคเพียรต่อไป ก็เท่านั้นเองทำค่อยๆทำไปแล้วอัตตาก็จะได้ถึงเป้าหมาย ค่ะอนุโมทนากับอาตาค่ะเชิญพี่โสภาค่ะ
ค่ะ <coughs> ก็ขอแสดงความยินดีกับอาตาด้วยนะคะ ค่ะอาตาเข้ามาบ่อยๆนะคะ <coughs> ตอนนี้ <coughs> ขออภัยค่ะ ตอนนี้ท่านอาจารย์กำลัง ขุดของแต่ละคนออกมาแฉออกมาตีแผ่ค่ะ
ค่ะ
ได้วันละตัวสองตัวก็ถือว่าเยอะแล้ว เมื่อวานน่ะ ตัวเองได้ไปหนึ่งตัวเดินล่างได้ไปหนึ่งตัว ไอ้ตัวที่เวลาตั้งศีลว่า จะมีคำต่อท้ายว่า ตลอดชีวิต แล้วก็จะมีกิเลสบอกว่า โอ้ตลอดชีวิตเลยเหรอ แล้วมันก็หมดแรงแล้วพลังมันก็ไม่มี อุ้ยเมื่อวานได้ฟังแล้วก็ เมื่อวานเกลี้ยงเลยตัวนี้ได้เลย โอเคเลย อ๋อ ต่อไปนี้ถ้าเราตั้งแบบนี้แล้วเราหมดแรงหมดพลังแสดงว่าเราตั้งผิด โอ้ ก็ บางทีเราไม่รู้ว่าเราติดตัวไหนอะไรเนี่ย ถ้าเราเข้ามาบ่อยๆ แล้วเราฟังคนอื่น ของคนอื่นนั่นแหละ มันมาสะกิดเราได้เยอะเลย สรุปว่าของเราเองก็ยังมีเยอะ เพราะฉะนั้นมาคุยกันค่ะ <laughs> ฟังของเพื่อนบ้าง แชร์ของตัวเองบ้างค่ะ แลกเปลี่ยนกันค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ